พี่น้องครับ มื้อนี้ยามได้ปลาค่อ ปลาค่อนะครับ ตัวหนึ่งเนาะ ใส่ปลาค่อประมาณครึ่งโลนี่ครับพี่น้อง นะครับ ใส่ไว้ 10 กว่าหลัง เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศทางพี้ก่อนครับ มันใส่ไปไฮ่นาน้ำก็มี ใส่ไปสระน้ำก็มีครับนี่ บรรยากาศจะฮกนี่จักหน่อย บรรยากาศ มายามยามมื้อเช้าเด้อครับ <laughs> ใส่ไปค้างคืนวานนี่ตัวหนึ่ง นี่ยามมื้อเช้ามายามอีก โอ้ หลังทางนี้ จะฮกนี่ครับพี่น้อง นี่ไผ่เลี้ยงครับนี่ ไม้ไผ่เลี้ยง มาทางนี้คือมัน คือจั่งมีฮอยปลาบ่อนเนาะทางนี้เนาะ มันเอาแล้วบ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี้ <laughs> คือมีงูนำ งูยังเลื้อยไปแล้ว กบติดครับพี่น้องบาดนี้ <laughs> ใส่ปลากบติด โอ้ บ่หลุดเนาะ พุ่นหลังหนึ่ง <laughs> สมมว่าบ่เห็น พุ่นนะ <laughs> ใส่ปลากบติดพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตกน้ำ ตกน้ำ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ บักใหญ่เลยนี่ ใส่เบ็ดปลา แต่ว่ากบติดครับพี่น้อง โอ้ ให้มันตายเลยบ่ โอ้ ละงางเลยครับพี่น้อง สงสัยตายได้นี่ ติดดนหรือเปล่านี่ เอา กบติดก็สิเอาไปอ่อมกบอีกแล้วครับพี่น้อง อ่อมกบ อ่อมกบ ตัวบักใหญ่เด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา หมาน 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 ติดค่ำคืนเนาะจนตายเนาะ ยามมื้อเช้าจั่งมายาม แต่ว่าเห็นงูเลื้อยมากินเพิ่นบ่ งูเช้า งูมาสวบอยู่ ว่างูเลื้อยมัน ปลาบืน ปลาเข็งหน่อย ปลาค่อหน่อย เอา เดี๋ยวก่อน เอาไปป่นเด้อครับพี่น้องนี่ เอา ป่นได้เด้อนี่ โอ้ ไปป่น ไปป่น เออ เอา มันเบิ่งมองดูบัดนี่ มองก็ใส่น้ำสานี่แหละ ไปใส่ หากินน้ำปลาสานี่แหละ บ่ต้องไปใส่ทางอื่น <laughs> ปลาอยู่สาก็ใส่อยู่สานี่ตัวพี่น้อง เอาลองเบิ้งหามได้หามัน ได้เหรอ มาอย่างมาบุลูเอ้า พี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ นี่ตัวพ่อได้ปนน่ะสองตัวตัวนี้เนาะใส่หม้อก็ได้กินปลาโอ้ดำไป นี่ครับนี่ บรรยากาศ ใส่หม้อง อยู่บ้านทุ่งเลยครับนี่บ้านทุ่งลุงคมคนอุบล ใส่เอาอยู่สานี่แล้วโลดพี่น้อง ยากยังซ้ำที่ปนปลาเข็ง นี่ครับนี่ สาน้อยนี่ มีหลายปลาปลาดุกปลาเข็งปลาสวายปลาตะเพียน นะครับเพราะฉะนั้น มีกบน้ำได้ นะครับวันนี้ได้เบ็ดได้กบน้ำครับวันนี้ได้กบน้ำ ได้ทั้งกบทั้งปลาเอา ได้ทั้งกบทั้งปลา คนนะครับเด้อ กบอีกตัวหนึ่ง บ้านยังบ้านทางอื่นปลา เข็ง ภาษากลางเขาเรียกว่าปลาหมอนะครับเด้อปลาหมอ ปลาหมอบ้านเฮานี่เนาะ ปลาเข็งบ้านไป เป็นคลิปสั้นๆนะครับเด้อ บรรยากาศคลิปสั้นๆได้ทั้งกบได้ทั้งปลาหมดนี่เอา มืดมายามอีกนี่